รถคืออันคือล่องทับใส่ตัวนั่นเนาะบาทนี่ ขับรถเนี่ย ผู้ขับรถอยู่ในหันนะ ขับรถเลยนั่น ผู้ขับรถอยู่ในอยู่อันนั้น รถคืออันคือล่องทับใส่ตัวนั่นเนาะบาทนี่ ขับรถเนี่ย ผู้ขับรถอยู่ในหันนะ
เอารถแมคโครมาจกเสา จกเสาสองต้นออกพอดีเสามันเบิดปูนแล้วมันก็เหล็กมันก็อ่อน มันหนักข้างบนพับลงใส่รถพอดี
ตอนนั้นมีคนงานอยู่ตรงนี้เยอะไหมพ่อ
มา ย้ายไปอยู่ข้างหลังคุณเบิดแล้ว
มีเฉพาะคนขับแมคโครที่อยู่ตรงนี้ไง
มีแต่คนขับแมคโครเขาบอกให้ออกเบิดไปเลยเพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงอีหยังเฮ็ดแต่ว่าอีหยังเพิ่นก็เฮ็ดบ่นั่นเป็นไดเฮ็ดพงมานี่มานี่แล้วเพิ่นบ่ได้บวงสรวงข้างนอกทำพิธีได้หลายมื้อหลายวันนี่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดหลายนั่นอยู่เด้มาเพิ่นก็เฮ็ดทำพิธีแล้วก็บอกถอยรถเข้ามาเลย
ก็ มีการเดินเบี่ยงซ้าย เพราะว่าเบี่ยงซ้ายมันเบี่ยงซ้ายต้น มูลเหตุแรกก็คือหนึ่งมันตรงประตูโขงพอชาวบ้านมาวัดนี่มันเหมือน เมนอ้าปากเลย มันเหมือนตรงเต็มๆเลยก็เลยได้ทำการอยากก่อสร้างใหม่เพื่อที่จะได้ไม่ให้มันตรงแล้วก็มีการมาสร้างไอ้หอระฆังเพื่อที่จะปิดบังหน่อย โดยที่มีท่านนายกอบต.
อวยชัยนี่แหละท่านมาเป็นเจ้าภาพในการสร้างหอระฆังให้เนาะ
อืม
นี่แหละก็เลยมีมนต์เหตุได้การ สร้างเมรุหลังใหม่มันตรงปากทางเรามองเข้ามาปุ๊บมันเห็นเลย
เห็นเลย
มันเห็นประตูเมรุเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยโอเคได้มีการประชุมกันปรึกษาหารือกัน ได้การ สร้างใหม่ก็เลยได้ขยับไปอีกฝั่งนู้นก็ประมาณสัก10
ครับ
เมตรนี่แหละมันมีเหตุหลายเหตุการณ์หลายประเด็นมีหลายแบบมีทั้งตายโหง
ครับ
อุบัติเหตุตายแบบไม่คาดคิดก็มี
อืม
หลายอย่างบางวันเนี่ยบางช่วงเหตุการณ์5 ศพก็มี
อืม
5 ศพแบบไหน คืนวันที่21 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยคืนนั้นตาย3 ศพ เช้ามาตาย4 2 วันตาย5 ศพก็คือพระนี่ต้องสวดมนต์มาติกา5 ศพเรียงกันเลย
อืม
เผาต่อกัน5 วันไม่รู้หลังเก่าถามว่าอาเพศไหมมันก็อยู่ที่การมองเนาะการมองการพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างมันแนวก็เรามองไม่เห็นตัวตนเขาเนาะในส่วนของดวงวิญญาณ
ครับ